โอ้โหผมงอกเยอะเลยเว้ยสวัสดีครับผมสวัสดีท่านนะครับ ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับอยู่ตรง โรงแรมติดกับวิวพระธาตุหลวงเลยนะครับที่ประเทศลาวนะครับเวียงจันทร์นะ พักอยู่นี่นะครับวันนี้อยู่แถวๆใกล้ๆกับพระธาตุหลวงเลยครับที่พักนะครับถ้าเกิดดูวิวด้านหน้านะครับดูวิวด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็มองเห็นนะครับวิวพระธาตุหลวงเลยนะครับ อันนี้ก็ประเทศลาวนะครับที่อำเภอไอ้ที่ เมืองเวียงจันทร์นะครับเมืองหลวงนะครับเวียงจันทร์นะครับก็ รถลาก็จะ หนาแน่นพอสมควรนะครับนะอันนี้ บรรยากาศนะครับบรรยากาศให้ดูนะครับอันข้างหน้าก็จะเป็นพระธาตุหลวงนะครับของเวียงจันทร์นะครับ ที่มีความเชื่อว่ามีบ่อนะครับมีไอ้มีมีเขาเรียกมีสระ หรือว่ามีอะไรนะครับบ่อพญานาคเนี่ยนะครับที่สามารถทะลุไปที่คำชะโนดได้นะครับนะเป็นทางทางลับนะครับเขาเรียกทางลัดหรือทางอะไรเนี่ยนะครับที่ทะลุถึงที่คำชะโนดนะครับที่อยู่ในพระธาตุ พระธาตุหลวงแห่งนี้นะครับในพระธาตุหลวงแห่งนี้นะครับผมสวัสดีครับสบายดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับอาร์เซนอลเดนนะครับ นี่ก็เป็นวิวนะครับเป็นวิวทิวทัศน์นะครับ ของประเทศลาวนะครับ นะวันนี้พักอยู่ที่โรงแรมติดกับพระธาตุเลยนะครับติดพระธาตุเลยนะก็สามารถมองเห็นวิวได้นะครับอีโมไม่มาครับอีสัตว์นะครับผมหน้าครับนะอันนี้ สวัสดีครับทักทายกันแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศลาวนะครับอยู่ที่ประเทศลาวอยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ ข้างหน้าเป็นวิวพระธาตุเลยนะครับถ้าเกิดได้ดูนะไม่ท่วมครับลาวน้ำไม่ท่วมนะครับ ลาวไม่ท่วมครับวันนี้วันพระนะครับทางประเทศลาวก็จะมี ดอกมงดอกไม้อะไรเนี่ยครับใบสีนะครับนะขายตามข้างทางนะครับนะก็บรรยากาศดีครับผมว่าธรรมชาติดีครับ อยู่วันหนึ่งนะครับอยู่อยู่อยู่หนึ่งวันนะครับอันนี้เป็น feel feel แบบ feel แบบวิวพระธาตุนะครับพระธาตุเข้าไปข้างในก็จะสวยนะครับนะพระธาตุนะครับเข้าไปด้านในก็จะสวยขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น feel วิวพระธาตุหลวงนะ สวัสดีครับ นี่ดูแล้วกันนะครับสบายดีเด้อโอเคสบายดีครับวันนี้ก็เนี่ยนะครับวิว นะสวัสดีพักอยู่ที่นี่นะครับ พักอยู่พระธาตุหลวงนะครับโอเคเดี๋ยวผม พระธาตุหลวงลำปางครับพระธาตุหลวงลำปางเอ้ยไม่ใช่ลำปางไอ้เหี้ยพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ครับแหมไปลำปางตอนแรกพระธาตุหลวงเนี่ยเอาทั้งพระธาตุเมืองไทยก็เยอะครับ แล้วก็พระธาตุที่ประเทศลาวก็เนี่ยนะครับพระธาตุหลวงนะครับใครมา ใครจะมาเที่ยวก็ได้นะครับนะ ที่ว่าสายพญานาคครับมีความเชื่อมีอยู่บ่อบ่อหนึ่งนะครับตรงบริเวณด้านข้างๆของพระธาตุเนี่ยนะครับบริเวณด้านหน้าก็จะมีบ่อที่มีความเชื่อนะครับที่มีคนมาขอพรนะครับว่าเป็นทางเชื่อมกันนะครับระหว่างคำชะโนดกับที่พระธาตุหลวงที่เวียงจันทร์แห่งนี้นะครับสบายดีครับโอเคครับสบายดีนะครับสบายดีนะครับสบายดีนะสวยครับสวยมากครับผมอันนี้ก็เป็นแบบ มาพักผ่อนนะครับ แบบธรรมชาติแบบชิลๆนะครับชิลๆดีนะครับ ผมว่านะใครที่ชอบธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับ ที่นี่ตอบโจทย์ได้เยอะเลยนะครับ มาค่ะลำปางเจ้าลำปางครับเมื่อกี้พูดผิดครับพระธาตุลำปางนะเอ้าสวัสดีครับสวัสดีมากเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะไป นะครับ ทานข้าวอะไรต่างๆแล้วนะครับ ผมนะให้ดูวิวนะครับนิดนึงแล้วกันนะครับหลายคนอาจจะอยากจะเห็นบ้างนะครับวิวนะอ่ะนี่พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยนะครับ วิวดีครับโรงแรมนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ผมวิวดีครับได้เห็นพระธาตุเลยนะครับ นอน นะห้องนอนก็จะวิวเปิดมาก็เป็นพระธาตุเลยนะครับ อันนี้เป็น ห้องนะครับนะเป็นโรงแรมนะครับ ก็เปิดกระจกมาก็จะเห็นแบบ feel แบบวิวพระธาตุเลยนะครับ เห็นสวยครับสวยนะ โอเคนะครับ ผมนะ วันนี้ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับ ที่ร่วมบุญกันนะครับน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานีนะครับ น่าจะอาจจะได้อาจจะได้ไปอีกรอบนึงนะครับ อุบลนะครับ ดูแล้วนะครับพักผ่อนให้สบายครับโอเคครับขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ